พิษเศรษฐกิจรุมเร้านะครับรวมถึงอสังหาจีนเองเนี่ยก็กำลังซบเซาอีกด้วยทำให้เศรษฐีจีนเนี่ยฮะทำการกำเงินหนียกเงินไปข้างนอกญี่ปุ่นคือปลายทางหรือไม่เทรนด์การโยกย้ายจะจบลงตรงไหนเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ในช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคนรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของเศรษฐีจีนครับที่กำลังหอบเงินก้อนโตเลยนะยกย้ายไปยังหลายๆประเทศครับหากพูดถึงแหล่งเก็บเงินของจีนในอดีตนะครับก็คงหนีไม่พ้นฮ่องกงนะฮะฮ่องกงเนี่ยถือว่าเป็นเกาะหนึ่งที่แบบมีความเสรีมีกฎหมายเฉพาะตัวนะครับเศรษฐีก็ชอบยกย้ายเงินซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ฮ่องกงแถมที่นี่ยังเป็นแหล่งนะครับนำเข้าของเงินไปยังจีนอีกด้วยแต่ที่หลายคนรู้ครับว่าฮ่องกงช่วงหลังๆเนี่ยก็ถูกอิทธิพลของจีนเนี่ยเข้ามามากขึ้นนะครับรวมทั้งพิษเศรษฐกิจทั้งโควิด -19 ทำให้ฮ่องกงเนี่ยเจอประสบปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้แพ้จีนเลยรวมถึงอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับคอนโดหรูที่ฮ่องกงตอนนี้เนี่ยนะฮะแข่งกันลดราคากันหน่ำครับและเศรษฐีจีนที่เคยมาฮ่องกงก็ต่างย้ายที่แล้วฮะจากการรายงานบอกตอนนี้เนี่ยครับคอนโด high-rise ที่ฮ่องกงเนี่ยฮะราคาเนี่ยลดลงไปถึง 30% ครับเรียกว่าเป็นช่วงที่ราคาดีราคาถูกก็ว่าได้ถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยรวมถึงไทยเรานะถ้ามีการลดราคา 30% ผมว่าผมเนี่ยน่าจะช้อนซื้อไปแล้วนะครับแต่การที่เกิดเหตุการณ์ที่ฮ่องกงเนี่ยไม่ได้เสมอไปว่าการที่ราคาลดลงและจะกลับมาได้ด้วยนะฮะเพราะต้องบอกว่าการโยกย้ายของเศรษฐีของฮ่องกงหรือจีนครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมาแล้วคือการโยกย้ายแบบถาวรครับเทรนด์นี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรการที่คนย้ายออกมานะครับก็มีหลายปัจจัยด้วยกันนะฮะเช่นเรื่องของทางเศรษฐกิจนะครับทางการเมืองทางสังคมรวมถึงตัวการศึกษาด้วยสาเหตุแรกที่ชาวจีนเนี่ยนั้นออกจากประเทศนะครับหนึ่งเลยคือเรื่องของทางเศรษฐกิจครับพวกเขามีความคิดที่จะกระจายความเสี่ยงนะครับของทรัพย์สินของพวกเขาเนี่ยไปยังต่างประเทศอื่นๆด้วยเพราะว่านอกเหนือจากเศรษฐกิจของจีนที่ซบเซาแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของข้อจำกัดกฎหมายกฎระเบียบควบคุมเงินต่างๆในจีนค่อนข้างเข้มงวดครับซึ่งแน่นอนว่าหลายสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นภัยต่อความมั่นคงต่อเสถียรภาพต่อความมั่นคงของพวกเขานะครับจึงเป็นการดีกว่าที่แบบว่าจะเอาเงินออกไปข้างนอกบ้างเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยก็ยังมีความมั่งคั่งหลงเหลืออยู่ครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเองก็เช่นเดียวกันนะครับการที่อุตสาหกรรมของจีนนี่นะการผลิตเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้นะครับทำให้มีฝุ่นควันมลพิษหรือว่ากากอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะตกที่ประเทศค่อนข้างเยอะครับซึ่งบุคคลที่ร่ำรวยเนี่ยก็ต้องมองหานะครับทางเลือกนะสิ่งแวดล้อมที่ดีๆจึงมองหาประเทศที่มีทั้งน้ำนะครับอากาศนะฮะแล้วก็การเข้าถึงธรรมชาติที่สะอาดกว่าครับนอกจากนี้ยังเป็นเรื่องของโอกาสทางการศึกษาด้วยนะครับชาวจีนจำนวนไม่น้อยนะครับที่มองบอกว่าระบบการศึกษาแบบตะวันตกเนี่ยฮะน่าจะทำให้ลูกชายลูกสาวของเขาเนี่ยเติบโตได้ดีกว่าครับและแน่นอนว่า การศึกษาในจีนเนี่ยค่อนข้างถูกจำกัดนะครับด้วยระบบของทางรัฐบาลถ้าแต่คนก็มองว่าโอเคละมาเรียนข้างนอกเลยแล้วตัวเองก็ยกย้ายตามลูกมาด้วยเลยครับและข้อสุดท้ายนะครับนั่นคือเรื่องของความเสรีภาพด้านการเมืองและก็ทางสังคมครับคนที่ร่ำรวยเนี่ยต้องการหาสภาพแวดล้อมทางสังคมทางการเมืองที่สามารถที่จะเข้าใจได้มีเสรีภาพนะครับไม่ใช่อยู่ดีวันหนึ่งจะพลิกเกมเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยแล้วก็ควบคู่ไปกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลและความคุ้มครองทางกฎหมายที่มากนะครับกล่าวคือถ้าคุณเป็นคนจีนนะฮะบางครั้งเนี่ยต่อให้คุณรวยแค่ไหนมันก็แหมยังไม่ได้มีสิทธิเสรีภาพอะไรที่มากเท่ากับคนธรรมดาที่ประเทศอื่นด้วยซ้ำกล่าวคือว่าถ้าคุณเป็นคนจีนที่ร่ำรวยนะครับแต่ว่าด้วยกฎเกณฑ์ต่างๆนะด้วยภาครัฐเนี่ยนะฮะก็ยังจำกัดสิทธิ์ของคุณบางอย่างดังนั้นการออกมาในประเทศที่มีความประชาธิปไตยที่มากกว่าเสรีมากกว่าความคุ้มครองทางกฎหมายที่มากกว่าเนี่ยอย่างทำให้ความมั่งคั่งของเขาเนี่ยถูก secure ด้วยนะครับซึ่งจะเห็นภาพว่าเทรนด์จีนเนี่ยมีการโยกย้ายออกอย่างต่อเนื่องนะครับทางด้านเศรษฐกิจด้านการกระชับอำนาจอะไรก็ตามของทางรัฐบาลนะครับคำถามคือว่าจุดมุ่งหมายของชาวจีนเนี่ยจะไปที่ไหนครับบ้านเราเองก็มีชาวจีนที่เข้ามาซื้ออสังหาตามเมืองท่องเที่ยวเนี่ยเยอะนะฮะเป็นแสนล้านเลยนะครับทั้งกทมภูเก็ตและก็พัทยา ซึ่งอสังหาไทยเนี่ยติดโผ top 4นะครับของจีนนะแห่ช็อปคอนโดครับบางที่นะครับเหมายกตึกเลยฮะแต่ได้พูดถึงเป้าหมายสำคัญนะครับหรือจุดมุ่งหมายที่ชาวจีนเนี่ยชอบนะฮะก็มีหลายตัวนะฮะโดยเฉพาะเป็นพวกประเทศที่แบบเสรีภาพมีประชาธิปไตยนะครับอันดับแรกก็เช่นแคนาดาแคนาดาเนี่ยอยู่ใน rank ที่ฮอตฮิตนะครับของหลายประเทศที่จะไปอพยพไปนะฮะทั้งเรื่องเสรีภาพทางเศรษฐกิจนะครับรวมถึงมีนโยบายในการย้ายถิ่นฐานอีกด้วย ก็คือค่อนข้าง friendly กับคนที่อพยพเข้าไปนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถดึงดูดแรงงานที่มีทักษะสูงเข้าสู่แคนาดาได้จำนวนมาก นอกจากแคนาดาแล้วก็มีกลุ่มประเทศที่เป็นนอร์ดิกนะครับเช่นสวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์ก ฟินแลนด์ ซึ่งกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยขึ้นชื่อด้านการมาตรฐานการครองชีพที่ดีในระดับสูงครับ และก็บริการสาธารณะที่เป็นเลิศฮะ ในฝั่งของการเมืองและก็สวัสดิการสังคมเนี่ยก็มีเสถียรภาพอย่างมากอีกด้วย ต่อไปก็ได้แก่นิวซีแลนด์ออสเตรเลียนะครับ เพราะว่าเหล่านี้เนี่ยมีธรรมชาติที่ค่อนข้างดี โอกาสทางเศรษฐกิจเองก็มีฮะดังนั้นเนี่ยไม่แปลกใจอะไรนะครับหากเราดูเรื่องของตัว Millionaire Migration นะฮะหรือว่าการโยกย้ายอพยพของเหล่าเศรษฐีนะในปี 2022 เนี่ยนะครับจะเห็นภาพว่า1เนี่ยนะฮะรัสเซียครับเศรษฐีรัสเซียเนี่ยโยกย้ายเยอะที่สุดนะครับรองมาเนี่ยก็เป็นจีนนะครับแล้วก็เป็นอินเดียฮ่องกงยูเครนนะฮะที่เป็นแบบตาพายุของสงครามครับและประเทศที่แบบว่าฮอตฮิตนะฮะที่คนเข้าไปเยอะๆเนี่ยก็ได้แก่ทางแคนาดาครับสวิตเซอร์แลนด์นะฮะอิสราเอลสิงคโปร์แล้วก็ออสเตรเลียครับต้องบอกว่าจีนเนี่ยยังคงครองตำแหน่งระดับ top นะครับของประเทศที่มีเศรษฐีอพยพที่ค่อนข้างเยอะนะครับในปีที่แล้วเนี่ย2023เนี่ยชาวจีนก็มากกว่าทางรัสเซียด้วยซ้ำนะครับเยอะอันดับหนึ่งของโลกครับอยู่ที่ 13,500 คนเลยทีเดียวฮะอันนี้คือเศรษฐีนะครับส่วนประเทศที่ฮอตฮิตก็ได้แก่เหมือนเดิมครับอเมริกาแคนาดา UAE สิงคโปร์แล้วก็ออสเตรเลียครับก็ตามสเปคที่เราคุยกันนะครับคือการเมืองเนี่ยมีเสถียรภาพนะครับเรื่องของระบบความมั่งคั่งกฎหมายค่อนข้างรัดกุม แล้วก็มีเรื่องของธรรมชาติแวดล้อมที่ดีนั่นเองครับแต่ถ้าเจาะลึกลงไปเนี่ยที่ฮ่องกงเนี่ยมีการโยกย้ายเยอะแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็มาจากเรื่องของตัวดอกเบี้ยด้วยครับดอกเบี้ยฮ่องกงเนี่ยนะครับค่อนข้างสูงนะฮะเกือบจะถึง 6% แล้วครับในขณะที่จีนเองเนี่ยดอกเบี้ยไม่ได้เยอะแต่อย่างใดแต่ฮ่องกงเนี่ยค่อนข้างกระโดดฮะเนื่องจากมีอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างอ้างอิงนะครับกับทางอเมริกาครับเพราะว่าค่าเงินของเขาเนี่ย peg กับตัวเงินดอลลาร์นั่นเองถ้าสมมติอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยฮ่องกงก็ต้องขึ้นด้วยเพื่อจะรักษาค่าเงินเนี่ยนะครับให้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับถ้าอ่อนไปมากๆเนี่ยมันก็ไม่ไหวไงพออัตราดอกเบี้ยขึ้นแบบนี้นะครับก็กดดันทำให้อสังหาริมทรัพย์เองหรือว่าธุรกิจในฮ่องกงเองมันก็ถูกแรงกดดันไปหนักด้วยฮะบ้านเราเนี่ยแค่ 2% ก็บ่นแล้วบ่นอีกใช่ไหมครับแต่ฮ่องกงเนี่ยเล่นไปเกือบ 6% นะครับซึ่งเราว่ากดดันให้เศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างเข้าสู่สภาวะที่ไม่ดีเลยฮะอสังหาเนี่ยก็เรียกว่าร่วงยับนะครับเพราะก่อนหน้านี้อัตราดอกเบี้ยในฮ่องกงเนี่ยค่อนข้างต่ำนะล้อตามประเทศใหญ่ๆทั่วโลกนะครับแต่พอโดดขึ้นมาแบบนี้ตัวไข่ตัวมันครับเศรษฐกิจเองก็ไม่ได้ดีด้วยฮะก็หมายความว่ารับแรงกดดันเนี่ยมาจาก2ฝ่ายเลยครับเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วหลายที่เนี่ยคนรู้นะครับการเปลี่ยนแปลงทางเรื่องของการเมืองนะฮะและต้องมารับดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยจากฝั่งตะวันตกเช่นอเมริกาอีกนะครับทำให้โดยรวมแล้วนะครับราคาอสังหาลดลงไปเนี่ยมันก็เกิดจากหลายอย่างนะแต่อันนึงเนี่ยคือเรื่องของประชากรครับประชากรฮ่องกงเนี่ยจะเห็นว่ามีการเติบโตอยู่โดยตลอดนะครับในที่เวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 1960 จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงขึ้นนะฮะแต่ 2-3 ปีหลังมาเห็นไหมครับประชากรฮ่องกงเนี่ยหดตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับเกิดการโยกย้ายฮะตั้งแต่โควิด -19 การกระชับอำนาจของรัฐบาลจีนครับและเทรนด์การที่คนเนี่ยลดลงมันก็ยังคงดำเนินต่อไปในคำถามคือแล้วอสังหาที่ลดราคาไปเนี่ยมันจะกลับมาแรงได้อีกหรือไม่อย่างไร ซึ่งในส่วนหนึ่งก็ไปทั้งสิงคโปร์แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับซึ่งสิงคโปร์เองเนี่ยราคาอสังหาขึ้นด้วยนะฮะซึ่งจากการรายงานของทาง JP Morgan Chase นะครับซึ่งเป็นอวิธกิจชื่อดังนะก็บ่งบอกว่าในทางของเขาเนี่ยนะครับมองว่าอสังหาในจีนเนี่ยยังคงดำเนินการขาลงต่อไปนะครับซึ่งจริงๆก็ลงมาหลายเดือนเป็นปีติดต่อกันแล้วแต่ยังคงลงต่อไปครับและไม่ใช่แค่ตัวเรื่องอสังหาครับเชิงอยู่อาศัยนะครับทั้งเรื่องของค้าปลีกอาคารสำนักงาน office building เนี่ยก็ตกต่ำลงไปเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าทางรัฐบาลจะมีการลดภาษีอากรด้านการซื้ออสังหาแล้วก็ตามนะครับซึ่งนี่ก็น่าใจหายนะครับเพราะในอดีตเนี่ยคนจีนชอบอสังหาริมทรัพย์ในเมืองจีนเป็นอย่างมากนะครับแต่วันนี้เนี่ยความชอบของเขาดูเหมือนจะยังมีอยู่นะแต่เพียงแค่ไม่ใช่แค่ประเทศจีนนะฮะยังคงย้ายออกมานะฮะเป็นเช่นทางของญี่ปุ่นครับซึ่งเองก็เข้าทางนะเพราะญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งประเทศที่ธรรมชาติอากาศดีนะครับแล้วก็มีความมั่นคงด้านประชาธิปไตยแล้วก็กลัวกฎหมายอีกด้วยและล่าสุดเนี่ยบ้านร้างเองก็เยอะนะฮะต้องยอมรับเลยว่าเศรษฐีต่างประเทศนะหรือชาวต่างชาติเนี่ยเข้าซื้อบ้านญี่ปุ่นกันมากขึ้นนะครับลดปัญหาบ้านร้างได้เลยฮะในอดีตเนี่ยค่านิยมในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ของจีนเนี่ยค่อนข้างเติบโตเป็นอย่างมากนะครับมันอาจจะมาจากว่าหนึ่งคือโครงสร้างพื้นฐานของจีนเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วทำถนนหนทางนะครับทางรถไฟฟ้าตึกราบ้านช่องรวมถึงเกิดแหล่งงานเกิดอุตสาหกรรมนะครับผู้คนก็มีการโยกย้ายถิ่นฐานจากชนบทเนี่ยเข้ามาในเมืองเนี่ยอสังหาหรือว่าบ้านเนี่ยก็มีความต้องการในการอยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้นนะครับประกอบว่ารัฐบาลเองเนี่ยก็สนับสนุนมากๆอีกด้วยอีกอย่างหนึ่งคนจีนมีความเชื่อนะครับว่าถ้าการแต่งงานการสร้างครอบครัวเนี่ยอสังหาหรือบ้านเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับก็คือถ้าคุณแต่งงานกันก็ต้องมีบ้านทำให้อสังหาเนี่ยเป็นเป้าหมายสำคัญของการดำรงอยู่นะครับของชีวิตคู่ของคนจีนเลยครับอย่างเช่นจะแต่งงานกันเนี่ยคุณมีบ้านแล้วหรือยังฮะและซึ่งในบริษัทที่เติบโตในยุคเวลาทองของจีนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับก็คือ Evergrande Group นั่นเองนะฮะก็เป็นอสังหาระดับท็อปของจีนครับที่เลเวอเรจใช้เงินกู้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มี connection อันดีกับทางรัฐบาลด้วยนะครับกล่าวคือว่าผู้คนก็ยกย้ายเอเวอร์แกรนด์ก็สร้างบ้านสร้างคอนโดให้กับพวกเขา ซึ่งช่วงต้นปี 2000 นี่นะครับต้องบอกเลยว่าการขยายตัวของเอเวอร์แกรนด์เนี่ยนะฮะเติบโตอย่างรวดเร็วมากๆ ก่อนจะมาถึงในปี 2020 นะครับเจอนโยบายของจีนที่เรียกว่า 3 เส้นแดงครับเป็นการเปลี่ยนมุมมองของทางรัฐบาลนะครับว่าบ้านเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินนะครับแล้วก็เป็นการออกกฎเกณฑ์การกีดกันการกู้เงิน เพื่อจะลดการ leverage หรือลดการกู้เงินที่มากเกินตัวนั่นเองครับทำให้เอเวอร์แกรนด์เนี่ยมีความเสี่ยงแบบแทบจะล้มทันทีหลังจากเปลี่ยนกฎเกณฑ์ใหม่ฮะและซึ่งเมื่อต้นปีนี้เองนะครับสุดท้ายเนี่ยศาลฮ่องกงเนี่ยก็มีคำสั่งให้ทาง China Evergrande นะครับล้มเลิกกิจการไปเป็นที่เรียบร้อยก็เรียกว่าปิดตำนานเอเวอร์แกรนด์มหากาพย์ยิ่งใหญ่ของอสังหาเมืองจีนได้เลยนะฮะซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าหนี้ที่มูลค่าสูงถึง 300 billion ดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยสร้างความอกขวัญขวัญแขวนไปทั่วประเทศจีนเลยนะครับและแน่นอนว่าคนจีนเองก็เริ่มจะเข็ดหลาบกับอสังหาตัวเองแล้วเหมือนกันครับจึงมีคำกล่าวที่ว่าถ้าเกลียดใครเนี่ยเชียร์ให้เป็นลงทุนอสังหาเลยนะฮะอยากจะหมดตัวใช่ไหมไปอสังหาเลยครับสุดท้ายนะครับจะขอทิ้งท้ายไอเดียนิดนึงนะเรื่องของการโยกย้ายประชากรนะครับในอนาคตเนี่ยการโยกย้ายประชากรก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะฮะไม่ใช่มีแค่วันนี้พรุ่งนี้นะซึ่งแนวทางในการโยกย้ายในกรณีที่บอกไปครับเรื่องของความการเมืองนะฮะเรื่องความมั่นคงทางกฎหมายความก้าวหน้าเทคโนโลยีแล้วก็ตัวสิ่งแวดล้อมครับในอนาคตการเปลี่ยนแปลงด้านภูมิอากาศจะค่อนข้างมากยิ่งขึ้นนะครับบางที่จะน้ำท่วมบางที่อาจจะร้อนอยู่ไม่ได้นะทำให้คนเนี่ยก็ต้องโยกย้ายกันไป และอย่างนึงครับผู้คนสามารถที่จะโยกย้ายแล้วก็ทำงานได้ทุกพื้นที่บนโลกด้วยนะครับก็ทำให้การโยกย้ายกันเขาเรียกว่าเร่ร่อนในพวกนี้จะเกิดขึ้นครับแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับคนจะโยกย้ายไปที่ไหนประเทศอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะฮะและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ให้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครตามที่จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับเป็นสัมมนา2วันนะฮะกด add ไลน์ที่ @kimpropertylive ข้างล่างได้เลยครับรุ่นล่าสุดเนี่ยเปิดแล้วนะครับรีบลงก่อนที่จะเต็มนะขอบคุณทุกคนสุดท้ายที่นั้นกว่าก็ก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ